อ้าว อันนี้คือของแม่ ครับ อันนี้ของแม่นะคะแม่ มันโคตรเยอะเลย
มีอะไรบ้างครับ ไหน present หน่อย
อันด้วยอันนี้
มีอะไรบ้าง เตา ไหน ถ้วย
นี่แหละช่วยค่ะแม่
ถ้วยสีอะไร
สีเขียว
อ้าวแล้วมีอะไรอีก
แล้วกับอันนี้คือ
เรียกว่า ตะเกียบ
ปลาเกียบ
สี
เตาแก๊สก็ อันนี้คือเตาแก๊สที่
สี
สี ฟ้า อันนี้คือ
คืออะไรอันเนี้ย
อันนี้ไว้ทำกับข้าว
ครับ
อันนี้ก็คือ